ไลฟ์1 ทุ่ม ทุ่มหรือทุ่มครึ่งไม่รู้ นั่นแหละคุณอัญญารัตน์เข้าไปแล้วคุณอัญญารัตน์ไปทักทายเขาเพราะว่าเป็นใจให้กันนะคะก็ bye bye นะคะคลิปนี้ก็ไลฟ์นี้ก็ขอจบก่อนนะคะ bye bye ค่ะพบกันใหม่ ไลฟ์หน้าครั้งหน้านะคะ รักญาติเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนใหม่นะ เพราะว่ามันไม่นี่เนาะ จดไว้นะคะจดไว้ก่อนนะคะ ดีนะคะยินดีต้อนรับยินดีที่ได้รู้จักด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุวรรณสวัสดีคุณ ถ้าใครแบบไอ้นี่เนาะ ใครต้องการตังกินขนมเยอะๆก็ผลิตคลิปออกมาให้เยี่ยมๆแล้วก็เยอะๆ คือมาไลฟ์ยืนยันตัวตนเนาะหรือไลฟ์นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ไลฟ์แบบ เอานาทีแล้วเนาะคือไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนที่เข้ามาทักทายเนาะพูดคุยกันแล้วก็ถ้าเกิด มีธุระหรือมีอะไรก็ปลีกตัวไปได้นะคะเพราะว่าไลฟ์นี้คุณแพรนี่ชื่อคุณอยู่เนาะ รักญาตินี่อันนี้น่าจะใหม่ <laughs> สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะห้องวิลาวันพุทธรักษานะคะแต่ถ้าวันไหนไปไหนไปธุระไหนอะไรก็จะไม่ไลฟ์ เราก็ไม่รู้นะเวลาธุระมันจะมีวันไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามียังมีแบบครั้งไหนเราอยากกินอะไรเงี้ยที่มันไอ้นี่ก็ค่อยซื้อมาทำนะแต่ปกติอะซื้อกินง่ายง่ายกว่าทำ ง่ายกว่าทำสารทุกข์สุขดิบเนาะประมาณนี้นะคะ ก็ไลฟ์ยืนยันตัวตนนะคะ ช่องนี้ก็วิลานะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะผมทักทายเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆให้กำลังใจเพื่อนๆบางทีมันมีเพื่อนใหม่เข้ามาต้องการกำลังใจจากเราด้วยเนาะเราจะได้มีเพื่อนใหม่มีบ้านนี้ก็มีทั้งหมด10 คนเนาะแต่ที่เล่นก็มี8 คนเนาะ ก็จบกันหมดทุกคนแล้วค่ะก็อันนี้ก็มาไลฟ์ยืนยันตัวตนเนาะ โอเคคุณรักญาติด้วยเนาะ ขอบคุณมากมากคุณรักศิริรัตน์คุณรักศิริรัตน์เนาะ พริกเตาดงระแดงอะไรเงี้ยแล้วก็มีผักลวกด้วย ผักลวกด้วยก็ขายเป็นขีดขีดเงี้ยเนาะเราจะอยากชอบกินผักอะไรเราก็จีบขีบขีบขีบใส่จานทุกๆคนเลยนะ จบแล้วเนาะจบแล้วมันก็เหมือนเดิม คิดว่าเหมือนเดิมเนาะ การทำอะไรการอะไรก็เหมือนเดิมกำลังใจให้คุณสุทธะด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะก็ห้องนี้ก็จบแล้วเพราะว่าห้องเนี้ยยันตัวตนเนาะยืนยันตัวตนก็จะไลฟ์แค่สักครึ่งชั่วโมงเนาะไปไปมานี่มันก็จะชั่วโมงแล้วเนาะคือพูดถึงการไลฟ์ครึ่งชั่วโมงมันก็ช่วยให้เราช่วยเขาแบบ ต้องการเวลาเนาะไอ้ต้องการนาทีแต่ บางเพื่อนบางคนที่เขาจบ ดาวันดาหวันหรือว่าดาวันดาหวันเนาะสวัสดีนะคะสวัสดีสวัสดีคุณดาหวันเนาะให้กำลังใจกันเนาะแล้วก็จะมีเพื่อนแบบ บางทีเราก็จำชื่อเขาไม่ได้เนาะแต่เราบางทีเราไปให้กำลังใจเขา แล้วบางทีเขากลับมาในห้องไลฟ์แต่ทีเนี้ยพอเราจบแล้วเนี่ยการไลฟ์สดเราก็จะ ไม่ไลฟ์ก็ได้เนาะแต่น่าจะไลฟ์น่าจะไลฟ์สักก็ไม่ คือนาทีเราก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่แล้วเนาะ เราต้องการอย่างเดียวคนดูคลิป <laughs> คนดูคลิปสวัสดีพี่และคุณศิริสาก็ สุริสาก็สวัสดีทุกคนรอบห้องเลยนะคะสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนี้ด้วยเนาะก็ทักทาย คุณอัญรัตน์เข้าไป ในบ้าน เที่ยงค่ะลูกเรือไม่เต็ม <laughs> คุณอัญรัตน์คุณจรูนเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแล้วเนาะอากาศร้อนขนาดอยู่ชลบุรีนะคะ คุณอัญรัตน์แวะเข้าไป บ้าน ชื่อเขียนชื่อไว้เลยนะคุณทองย้อยคุณทองย้อยอ่ะ ขอบคุณนะคะ คุณจรูนก็ไม่ใช่คุณสุวรรณบอกสุวรรณคุณสุวรรณชินมาศก็สวัสดีคุณจรูนน่าจะ ออกไปแล้วนะคะ เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุทธะนะคะคอนสิงห์เนาะ อยู่คีบใส่จานเสร็จแล้วก็เอาไปให้เขาชั่งเนาะมีมะเขือส้มมีกระเจี๊ยบมีอะไรเนาะมีทั้งผักดิบต้มแล้วก็ผักดิบ เวลาไหนเกิดเราไปไหนไหนอะไรเงี้ยเนาะเราไม่มีเวลาไลฟ์เราก็จะได้ไม่ไลฟ์ ไม่งั้นถ้าเราเกิดนี่เราก็จะยาวไปเลยอ่ะเป็นกำลังใจให้กัน พาดีเนาะ สวัสดีคุณรัฐ คุณรัฐก็สวัสดีคุณพาดี ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะคุณดาวัฒน์ขอบคุณคุณแทนที่แวะมาทักทายเนาะที่แวะมาทักทาย คุณสุริสาก็สวัสดี คนเขาก็ต้องตัดผมทุกวันนะเนาะไม่ใช่หมายถึงว่าเขาก็สับเปลี่ยนกันมาเนาะตัดผมทุกวันได้มากได้น้อยก็ได้ทุกวันไปหาเพื่อนเท่าไหร่ไปหาน้อยๆไม่ได้เยอะเลยมันไม่มีเวลาแล้วก็ มันเพื่อนก็เยอะเนาะก็ทยอยเพื่อน5 6 คน7 คนมันก็ยังโอเคเนาะอย่างบางคนเพื่อนเข้าไปดูเพื่อนเขาว่าเขา ไม่มีกลุ่มเนาะ เขาก็โอเคเนาะแต่ทีเนี้ยมีเพื่อนเนาะเพื่อนเข้ามาก็ทักทายพูดคุยอย่างเงี้ยมันก็จะเลยไปเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะก็ เป็นเพื่อนเนาะเทศบาลนะคะอยู่เทศบาล ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายร่วมพูดคุยกันเนาะเนาะ คุณปลา คุณรักญาติด้วยค่ะ สวัสดีคุณรัต ศิริรัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะเก้า ของค่ายครับอ๋อเพลงของเจ้าของค่ายอ๋อคุณตาไปเป็น MV ว้าวว้าวว้าว MV ฝ่ายชาย คือเป็นเพื่อนที่ ขาจรเนาะขาจร มาไม่กี่นี่หรอกเดี๋ยวก็ขอตัวมาไม่กี่นี่ก็ต้องทุกคนก็ต้องการเนาะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณดาวันเนาะสวัสดีจ้าแวะมาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะร้อนเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นดีนะคะยินดีต้อนรับยินดีที่ได้รู้จักด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุวรรณสวัสดีคุณดีนะคะยินดีต้อนรับยินดีที่ได้รู้จักด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุวรรณสวัสดีคุณขอบคุณนะจ้านอนเนี่ยน่าจะใช่ <laughs> โอเค เข้ามาในห้องนี้แล้วก็ได้จับไม้จับมือกันแล้วเดี๋ยวก็ไปทักทายเนาะให้กำลังใจเนาะคุณดาวันก็ สวัสดียินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆในห้องนี้ทุกคนเลยนะคะก็ห้องนี้ก็ห้องวิลาวันพุทธรักษานะคะก็ยินดี คุณอัญญรัตน์เข้าไป ในบ้าน เที่ยงค่ะลูกเรือไม่เต็ม <laughs> คุณอัญญรัตน์ถ้าใครแบบไอ้นี่เนาะ ใครต้องการตังกินขนมเยอะๆก็ผลิตคลิปออกมาให้เยี่ยมๆแล้วก็เยอะๆ <laughs> คุณนะคะขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยทักทายกันเนาะ สวัสดีคุณจรูนบุญร้นอันนี้คุณจรูนบุญล้นก็ด้านรับทุกๆคนเลยเนาะก็ เพื่อนที่เข้ามาเนาะถ้าเกิด เพื่อนน่ะกัน จาก0ไป0 1 2 3 4 5 6 7 8 9มันก็จะมาลง0เนาะมันเป็นสะสมนาทีเวลาแล้วเนาะสะสมนาทีแล้วเราก็แค่มาทักทายพูดคุยก็เพื่อนๆก็ มาทักทายกันนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ออกคุณจรูนบุญร้นเนาะเอ๊ะคุณจรูนนี่คุณจรูนจบยังนะไม่แน่ใจเนาะบางทีเข้าไปหาเพื่อนเนาะ ที่มาทักทายเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆให้กำลังใจเพื่อนๆบางทีมันมีเพื่อนใหม่เข้ามาต้องการกำลังใจจากเราด้วยเนาะเราจะได้มีเพื่อนใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนคุณจรูนบุญร้นเนาะเอ๊ะคุณจรูนนี่คุณจรูนจบยังนะไม่แน่ใจเนาะบางทีเข้าไปหาเพื่อนเนาะ ที่มาทักขอบคุณทุกกำลังใจ ตามสบายเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดทักทายกันเรียบร้อยแล้วเนาะมาร่วมพูดคุยอะไรเรียบร้อยแล้วก็นี่ก็เป็นการไลฟ์ยืนยันตัวตนเนาะยืนยันตัวตน พูดคุยกับเพื่อนๆที่เข้ามาแวะเวียนทักทายกันเนาะแวะเวียน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากขอบคุณนะคะ10 นาทีพูดถึง5 นาทีมันก็จะน้อยไปเนาะต้องสัก10 นาทีนะก็ คือไม่ได้เป็นเพื่อนที่ว่า เจาะจงทักทายพูดคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนาะก็ไปให้กำลังใจเพื่อนที่เขาต้องการนาทีดีกว่าเนาะ ก็มาทักทายให้หายคิดถึงเสร็จเรียบร้อยขอบคุณคุณแทน ที่แวะมาทักทายเนาะที่แวะมาทักทาย คุณสุริสาก็สวัสดีคุณยายทองย้อยเขาใจดีแล้วก็ไปบอกเขาว่าไลฟ์เวลาไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะตามมาหาเดี๋ยวเขาจะตามมาหาเพราะว่าคุณคุยเนาะ โน่โน่โน่